สวัสดีครับทุกคนผมปายครับ คลิปนี้นะเราจะมาเล่น Warzone โหมดใหม่กันนะ ก็คือเป็นโหมดที่เราเห็นในรถแบบนั่นแหละก็คือโหมด Armored Royale แต่ขอบอกอะไรนิดนึง จริงๆอ่ะคลิป Armored Royale ผมถ่ายไปแล้วแต่ไฟล์คลิปพัง ผมเลยต้องมาอัดใหม่เลยนะ Armored Royale เนี่ยเป็นโหมดที่เริ่มต้นปุ๊บเนี่ยเราจะ drop เลยก็คือเราไม่ได้โดดมันจากเครื่องบินนะ แต่คือเราอะกำลัง drop มาเลยแล้วก็จะมีรถให้ตี้หนึ่งเอาง่ายคือโหมดเนี่ยมันจะมีรถอะ drop มาให้เรา แต่ว่าโหมดนี้เนี่ยถ้าใครเล่นแบบคนเดียวหรือ สองคนอย่างเงี้ยมันจะบังคับกด fill ให้ก็คือเพิ่มจำนวนคนที่ไม่ได้อยู่ในตี้เราอย่างเงี้ยเรามา หนึ่งคน สองคน สามคนอย่างเงี้ยถ้าไม่ครบมันจะเพิ่มคนที่ไม่ได้อยู่ในตี้ให้เราอะมาด้วย นั่นหมายความว่าโหมดเนี่ยถ้าจะเล่นเป็นงานจริงๆอะเล่นเป็นตี้ดีกว่า เพราะถ้าเล่นแบบคนสองคนอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะไม่เป็นงาน เพราะว่าคลิปที่ผมถ่ายแล้วไฟล์คลิปมันพังอะผมเล่นโซโล่ก็ไม่รอดเหมือนกัน แต่ถามว่ามีบางครั้งรอดไหมก็รอดนะเออรถที่ drop มาให้เนี่ยเป็นรถบรรทุก แล้วตัวรถเนี่ยมันจะมีป้อมปืนให้ด้วย ตัวรถบรรทุกเนี่ยสามารถอัปเกรดได้โดยที่ข้างหลังรถบรรทุกอ่ะมันจะมีที่ซื้อของคล้ายๆกับตะกร้าแหละแต่เป็นตะกร้าที่มันติดกับรถ แต่หลักๆอ่ะตะกร้าที่ติดอยู่กับรถอันเนี้ยมันสามารถอัปเกรดรถได้อย่างเช่น ซื้อเกราะให้รถ ซื้อ ยู เอ วี ติดตัวกับรถ ซื้อ Trophy System ติดอยู่กับตัวรถ ซื้อตัวที่ทำให้ป้อมปืนอ่ะ overheat ช้าลงเนี่ยสิ่งที่ตะกร้ามันสามารถซื้อได้ แต่ว่าของปกติก็ซื้อได้ แต่ว่านิดหน่อยเองก็เช่นอ่า munition box แล้วก็ armor box ที่สามารถซื้อได้ตรงตะกร้าที่ติดอยู่กับตัวรถ แต่ถามว่าถ้ารถพังอย่างเงี้ยเราซื้อได้ที่ไหน ก็คือถ้ารถพังแล้วสามารถซื้อได้ที่ตะกร้าที่เราซื้อของกันทั่วไป เช่นซื้อ ยู เอ วี อะไรประมาณเนี้ย เออถ้ารถมันพังอ่ะ แต่คืองี้ ถ้าเราซื้อรถใหม่แล้วเพื่อนตายใช่ป่ะ แล้วพอเราเรียกรถมาใหม่เนี่ยเพื่อนเราจะเกิดหมดเลย เออ อันนี้คือความพิเศษของโหมดนี้นะฮะโอ้โห รอบนี้ ping ร้อยเจ็ดว่ะ ไอ้รอบที่ผมถ่ายที่ไฟล์คลิปมันพังอ่ะ ping สองร้อยอ่ะ เอาอะไรไหมผมเล่นวะ มาเริ่มละคราวนี้ดอกดอกตรงไหนวะ ไอ้บ้าแล้ววงอยู่ตรงกลาง อันนี้คือรถที่ drop มาให้เรานะฮะหนึ่งคันต่อหนึ่งตี้รถอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มีมีคนเข้า มีคนเข้าไป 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 ไปไหนแล้ววะ อยู่ข้างบนแล้ววะ โอ้โห ping ร้อยแปดร้อยเก้า มันอยู่บนนี้ อยู่บนนี้ ดาวไปเลย อันเนี้ยถ้ารถพังน่ะเราสามารถซื้อรถได้ก็คือ หกพัน แล้วถ้าเราซื้อรถเนี่ยก็คือสามารถชุบเพื่อนทั้งทีมได้เลย อันเนี้ยคือตะกร้าที่ติดอยู่กับตัวรถเนี่ยมันก็จะมีซื้อ ยู เอ วี ติดตัวรถแล้วก็ Trophy System ซื้อที่ทำให้ป้อมปืนอะ overheat ช้าลงแล้วก็ซื้อเกราะให้กับรถ ส่วนที่ซื้อได้เนี่ยของปกติก็ Armor Box กับ Munition Box แต่ว่า Trophy เนี่ยใช้แล้วมีวันหมดด้วยนะ มันก็มีให้ refill Trophy ด้วย แล้วก็มีซื้อเลือดของรถด้วยแต่ว่าไอ้เลือดของรถเนี่ยเราสามารถไปตรงนี้ได้ ตรงเนี้ยก็คือถ้าเราขับรถไปแล้วมันจะซ่อมให้อัตโนมัติเลย แต่ว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ในบริเวณที่มีอันเนี้ยเราสามารถซื้อเพิ่มเกราะให้กับตัวรถอะตรงนี้ได้เลย เฮ้ยข้างบนมีกล่องทองข้างบนมีกล่องทองขอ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 อันนี้ฉันขออันนี้ฉันขอ อะไรอ่ะเอ้ย เยี่ยม nice ไอ้ trophy เอา trophy มาเดี๋ยวนะเราอัพอะไรไปบ้างอ่ะ ยู เอ วี trophy system เอา ยู เอ วี ดีกว่ามา อัพ ยู เอ วี ให้กับรถนั่นแหละ โอเคเพื่อนซื้อ trophy ติดรถละไปไหนต่อ เฮ้ยตรงนั้นมีคนตรงนั้นมีคนว่ะตรงนี้มีคนซ่อมอยู่อ๋อไปเอาตรงนั้นกันดีกว่าป่ะ เฮ้ยเจอแล้ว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  เอาเด้เอาเด้เอาเด้เอ้ยเอ้ยเอาเด้เอาเด้เอาเด้เอ้ยเราโหแล้วเพื่อนจะขึ้นไปอยู่บนตรงนั้นทำไมวะ สำคัญนะโหมดนี้น่ะอย่าหันหลังให้รถคันอื่นเออเนี่ยถ้าเราอยู่หลังรถมันน่ะได้เปรียบนะอย่างเงี้ย อ่ะแต่รถเราระเบิดว่ะเฮ้ยได้ไงอ่ะช่วยเพื่อนเอ้ยซื้อเออซื้อกล่องซื้อกล่องเออซื้อกล่องตรงนี้ได้ เอ้าโอ้โหไม่ทัน อ่าต้องรวมเงินแล้วก็ซื้อรถใหม่อ่ะ เดี๋ยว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  ก็แตกก็แตกก็แตกดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งไปเพื่อนไปไปเออสวยสวยซื้อรถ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  โอเคเพื่อนซื้อรถแล้วเอา trophy ติดรถก่อนเลยไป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  อัปเกรดรถก่อนเลยซื้อก่อ ยู เอ วี เออว่าเอารถเอาก่อนเอารถเอาก่อนเอาก่อนเออเอารถเอาก่อน มา แล้วคือโหมดเนี่ยวงอ่ะมันไม่ได้บีบลงบีบลงเลยแต่มันจะบีบตามใจมันอ่ะแล้วคือรถอ่ะอยู่ในแก๊สไม่ได้ด้วยนะคืออยู่ในแก๊สพังไวมากอ่ะ โอ้โห ช้าเร็วๆดิเร็วๆเร็วๆเร็วๆโอ้โหมันมากันแล้วเนี่ย วงบีบไหมเนี่ยเฮ้ยมันจะไปเอา bounty ว่ะเดี๋ยวนะ bounty เอาได้เหรอคงได้เหรอมั้งโอ้ข้างๆมันมันบวกกันอยู่อ่ะเอาเร็วๆรีบไปเอา bounty เร็วๆเพื่อนอาจจะ bounty อ่ะเอาดิเอา bounty ดิ เออ bounty เนี่ยวะโว้ย bounty มันอยู่หลังนี้เนี่ยหลังวงเราเลยอ่ะ อ่ะ bounty ตายโบอยู่โบอยู่มันก็อยู่ไปไปบวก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 ไอ้รถคันนั้นผมว่าน่าจะใกล้พังละ ยิงเพื่อนยิงเพื่อนเออเออไล่มาไล่หลังมันเพื่อนอย่ายืนเพื่อนอย่ายืนเดี๋ยวเดี๋ยวมันอ้อมหลังเราก็นะอ๋อไม่ไม่ไม่มันมันไปแล้ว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  คนหนึ่ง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  มันดาววะนั่นน่ะโอเคเพื่อนยิงดาวแล้วเพื่อนฆ่ามาแล้ว เฮ้ยคนนี้คนนี้เอ้ยมันมีคนยิงอยู่นี่มีคนยิงอยู่นี่เหลือสิบตี้เหลือสิบตี้เหลือสิบตี้เราเล่นอยู่ขอบขอบวงดีกว่าว่ะรอบนี้คราวนี้วงโอ้โหวงขึ้นไป quarry ว่ะเดี๋ยวไป quarry ดีกว่าป่ะ โอ้ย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 แต่ผมรู้สึกว่าไอ้รถบรรทุกคันเนี้ยมันขับยากกว่าไอ้รถบรรทุกปกติอะเวลาแบบหันซ้ายหันขวาอย่างเงี้ยมันมันเหมือนมันหนักอะหนักกว่าเฮ้ยแต่ข้างขวามันโบกอยู่อะเอาปะวะ โอเคเพื่อนบอกให้ไป quarry เคเคเคอ่ะ bounty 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 เพื่อนไปเก็บ bounty ไป โอเค bounty อยู่นี่อยู่บนเขาเลยอะเดี๋ยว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 ไม่ได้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 มันรอเราอยู่เหมือนกันว่ะงั้นตรงนี้เอ่ออ้อมหลังมันอ้อมหลังมันถ้าเราอยู่หลังมันเราได้เปรียบมาแล้วนี่ไง เฮ้ยไม่ได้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 โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห มันบี้เราเละเลยโอ้ my god มันบี้เราเละเลยอ่ะอ้าวแล้วคันมันมันก็พังนี่ใช่ปะที่ซื้อของยังไงวะ มันอยู่นี่เลยอ่ะคือถ้าซื้อรถอ่ะมันก็ชุบผมได้ด้วยไงไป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 ซื้อรถซื้อรถซื้อรถคือเหตุผมที่ผมไม่เลือกเป็นคนยิงอย่างเงี้ยเพราะว่าดูปิงเลยไอ้บ้าปิงร้อยห้าใครจะไปยิงได้วะผมเป็นคนขับดีกว่าเออไปซื้อรถซื้อรถซื้อรถขับรถแล้วไปซื้อรถตอนนี้วงมาไหนกันโอ้โหวงไป military base เอาเอาเอา โอ้โหมันเห็นก่อน เอาละเหลืออีกสองคน ฮัลโหลอีกหนึ่งไม่มาด้วยกันวะตะกี้นี้ อ้าวแล้วนี่ก็ทิ้งเพื่อนเฉยโอ้โหเนี่ยผมถึงบอกไงว่าโหมดเนี่ยมันไม่ควรเล่นคนเดียวเว้ยถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันต้องเล่นเป็นตี้เว้ยเอาจริงถ้ามันไม่ทิ้งเพื่อนนะผมว่ายังยังรอดสี่คนอ่ะโหลดแล้วก้าอยู่ฝั่งของเขาอีก อ่ะเอาเอาเอาโอ้โห อาร์ วี จี ตายโอ้ที่หกว่ะ เนี่ยผมถึงบอกไงว่ามันควรเล่นเป็นตี้อะโหมดเนี่ย Armored Royale แต่ถ้าแบบเรามีในตี้หนึ่งคนก็เป็นสองคนใช่ป่ะแล้วไปเล่นโหมดเนี่ยมันก็ยังพอได้นะเว้ยแต่ถ้าโซโล่ผมว่าไม่ไหวเนี่ยเห็นป่ะพอเล่นโซโล่ผลลัพธ์มันก็เป็นอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเป็นงานอะถ้าเล่นโซโล่อะแต่ถ้าเราเล่นโซโล่แล้วเราเป็นงานแล้วเราไปเจอตี้สามคนที่เขาเป็นงานเอออันเนี้ยมันก็ยังพอได้เว้ยอีกรอบนึงแล้วกันมาขอเถอะรอบนี้ขอเป็นงานเลยสาธุ หาเงิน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 อัพรถหาเงินอัพรถ หาเงินอัพรถเพื่อนหาเงินอัพรถโอ้ฟาร์มน่าจะหาเงินได้เยอะอยู่อะ ข้างบนมีกล่องฟ้าด้วยเนี่ยแล้วปั๊บปั๊บแบบวงแรกมันก็บีบด้วยน่ะ บ้านนี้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  โอ้ยอันนี้กล่องทองโอเค เพื่อนเรามันเก็บบาตี้ว่ะ นี่ก็มีกล่อง เฮ้ยคีย์การ์ด ผมเก็บคีย์การ์ดว่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงอัพรถก่อนอัพรถก่อนอัพรถก่อน overheat ช้าลงแล้วก็ซื้อเกราะ โอเค อ๋อคิงอยู่นี่คิงอยู่นี่ เราอยู่ที่สูงกว่าเว้ยเราอยู่ที่สูงกว่าเออ เอ้ยแต่ overheat ว่ะ ตายหนึ่งตายหนึ่งจ้าไอคนขับมันหายไปไหนแล้ววะ บึ้มไปเลยหนึ่งเพื่อนอัพอัพเกรดก่อนอัพเกรดก่อน โอ้ยรีบไปไหนวะเพื่อน ไอ้ข้างหน้ามีรถข้างหน้ามีรถข้างหน้ามีรถ เอ้ยเปิดว่ะเปิดว่ะมีคนเปิดว่ะ เฮ้ยอย่าหันหลังเพื่อนอย่าหันหลังอย่าหันหลังอย่าหันหลังเออโหมดนี้อย่าหันหลังอย่าหันหลังให้รถคันอื่น เอาลูกหนึ่งหมดโถ อ้าวล่วงสองเลยเหรอเฮ้ย เฮ้ยมีว่ะมีว่ะมีว่ะเนี่ยมันกำลังยิงเลยอะ เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิใส่เต็มเพื่อนใส่เต็มใส่เต็มใส่เต็ม เนี่ยเพื่อนอย่าโอ้โหอย่าหันหลังให้มันดิถอยหลัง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 เพื่อนถอยหลังเออถอยหลังถอยหลัง อย่างนั้นเลยเพื่อนอย่างนั้นเลยเพื่อนดีมากดีมากดีมาก โอ้โหล้มล้ม เพื่อนเพื่อนเพื่อน Help me please help me please เออว่ะแต่ไม่มีเกาะเลยว่ะซื้อเกาะดีกว่าเออซื้อเกาะซื้อเกาะซื้อเกาะ อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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  หลัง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 ใส่ก่อนใส่ก่อนลืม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 เฮ้ยนั่นมันดาวน์โหลดเอาอยู่อ่ะแล้วมันก็ไปแล้ว เอาดิเอาดิเออเออบวกดิบวกดิบวกเพื่อนบวกบวกบวก อย่าให้มันบวกเราฝ่ายเดียวเว้ย เออเออจนมุมจนมุมจนมุมไอ้มันจนมุมเลยเพื่อนเออ เฮ้ยอยู่นี่มัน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 อยู่นี่ เฮ้ยเกาะแตกเกาะแตกเกาะแตกเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยมันก็มีชุบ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  เอาดิล่วงมาอีกหนึ่งอืมอืมอืมโอ้โหเกือบไม่รอดไอ้บ้าโหลดเอาโหลดเอาโหลดเอาเพื่อนไปโหลดเอาปะ มาละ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 ตรงไหนอ๋อตรงนี้มีที่ซ่อนอยู่ตรง broadcast น่าจะมีอยู่ตีหนึ่งแน่ๆเลยเอ้ยติดรถโอ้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 ต่อไปโหวงไป airport ว่ะโอเคไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะคิงเหรอคิง คิงโอ้ช่างมันเถอะเพื่อนปล่อยเถอะ เราไป airport ก่อน โอ้โหติดต้นไม้อีกต้นไม้แค่นี้ชนไม่ล้มอีกโอ้โหเกมพันแปดเออแต่เพื่อนเอา อาร์ พี จี เต็มง้างแล้วตอนเนี้ยแถวนี้มีบังเกอร์ป่าวะอยากเปิดบังเกอร์แล้วเพราะผมมีคีย์การ์ดเนี่ยแต่มันมีคิงอยู่ตรงเขาอะเดตามล่าคิงตามล่าเอ้ยโอ้โหเพื่อนยิงเปิดก่อนเลยว่ะโดนไหมโดนไหมเราอ้อมไปดีกว่าวะไอ้คิงมีอยู่ตี้หนึ่งแล้วก็ไอ้ตรงซ่อมอยู่อีกตี้หนึ่งเราเอาคิงดีกว่าวะ โอ้คิงมาไปแล้วคิงมาไปแล้วยังไงเราอยู่เราอยู่หลังมันเราได้เปรียบเว้ย เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเฮ้อเอาใช่ไหมเอาใช่ไหม เอาเพื่อนเราล้มหนึ่งอ่ะเอาโอ้จากได้เปรียบเป็นเสียเปรียบเลยโอ้ my god ไม่นะเพื่อน โอ้กอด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 โอ้รถไหลไปไกลแล้วรถไหลไปไกลแล้วรถไหลไปไกลแล้ว ใส่กอกก่อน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 โอ้รถไหลไปนี่เลยว่ะโอ้ my god โอ้ my god เอ้ยเอ้ยเอ้ยเลือดเลือดรถเลือดรถไม่ไหวไม่ไหวเออซื้อก่อนซื้อก่อนซื้อก่อน เออ Guys I have a key เอามันเปิดไปแล้วโอ้ my god งานงอกแล้วเออแต่พอให้เพื่อนเก็บเกาะได้อะโอ้ตอนแรกกะจะเอามาเปิดบังเกอร์นี้แต่มันมีคนเปิดไปแล้วโอ้ my god เอา ตรงไหนวะตรงไหนวะตรงไหนวะ เดี๋ยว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 อ๋อโอเคโอเค เนี่ยยิงมันไม่ตายอีกแล้วเนี่ยโอ้อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ อ้า เราเกิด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  โอ้เจอกันหน่อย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 มันมาแล้วมันมาแล้วเจอกันหน่อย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 มาแล้ว โอ้ยงานงอโอ้โหรถติดอะไรวะเนี่ย ได้ตายเพราะรอบนี้แหละโอ้เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วเจ้าน็อต โอ้ไม่ได้ว่ะ โอ้โห แล้วก็จะกระโดดไปหารถทำไมวะ เพื่อนช่วยเราได้ไหมเพื่อน จักรน็อตอยู่หลังวะจักรน็อตอยู่หลังวะ เอ้ยเอาเด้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 เพื่อนมันตายไปหนึ่ง อะไรอะเพื่อนเพื่อนจักรน็อตโอ้โหไม่ได้วะ จบไปที่เจ็ดโอ้โหแล้วจักรน็อตมา drop รอบนี้เนี่ยนะไอ้ตายเลยคือจักรน็อตตอบอะใครดีใครได้อะจริงโอเคนี่แหละคือโหมด Armored Royale นะฮะอย่างที่บอกเลยโหมดเนี่ยถ้าจะเล่นอะแนะนำเล่นเป็นตี้ดีกว่าอย่างไอ้สองตี้ที่ผมเล่นเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นงานอยู่นะแต่ไอ้ตี้สองนี่เหมือนจะไม่รอดแต่ก็รอดแต่ก็ไม่รอดเพราะโดนจักรน็อตอีกโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ไปละสวัสดีครับไบรส์